สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่อง Lukphuchay นะครับ เอ่อตอนมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังก็คือเมื่อวานนี้ เอ่อ เอ่อ อาจจะไม่มีใครรู้ว่าผมมีเลี้ยงตู้ไม้น้ำด้วย แล้วเมื่อคืนนี้ก็คือ มันปะทุครับ ตู้ เอ่อ คาร์บอนมันปะทุ แล้วทีนี้ก็ อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่า เออ มันมีวิธีการรับมือแบบไหน แล้วก็ จัดการแบบไหนตอนที่คาร์บอนปะทุนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เหลืองอ๋อย เหลืองอ๋อยเลย ทีนี้ก็ต้องดูว่าแหละว่าปลามันกุ้งปลามันจะเดทไหม โอ้โห น่าจะตายกันหลาย อันนี้นิ่งมาแล้ว ลองเขี่ยดู ยังรอด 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 โอ้โห ดูมันฟู่ ดู โอ้โห ว่าทำไมมันถึงฟู่นะ โอ้โห มาหกเลยอ่ะ ตรงหัวเงินของไอ คาร์บอนแบบนี้นะครับ มันจะมีสลักให้ดึงออกเวลาที่คาร์บอนของเราเนี่ยมันสูงเกินไป พอเราดึงออกปุ๊บ เอ่อ ค่าคาร์บอน เอ่อ ค่าความดันในขวดเนี่ยมันก็จะน้อยลง แต่ถ้าค่าความดันในขวดเนี่ยมันเกินหกหรือแปดนะครับ มันจะระเบิด มันอยู่ที่ว่าเราใช้ขวดแบบไหน ก็แนะนำให้ใช้ขวดโค้กหรือว่าขวดน้ำอัดลมนะครับ เพราะมันจะ มี อืม สามารถต้านแรงดันได้มากกว่าขวดน้ำ
กำลังจะดี
ธรรมดานะครับ นี่เพื่อนๆดู มันขึ้นมาจะสี่แล้ว เมื่อกี้ลดลดไปแล้วนะเนี่ย ลดลงมาเหลือเลขสอง ดูดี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  โอเค
Oh no!
ไอ้ฝ้าย แกมากินน้ำตู้ปลาฉัน ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กุ้งที่ตายไปของผมด้วยนะครับ